สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับยอดนักสืบจิ๋วโคนันในคดีฆาตกรรมนักสะสมของเก่า เริ่มเรื่องมาก็มาอยู่ที่บ้านของพ่อใหญ่เนจิโร่ พ่อใหญ่โมรินี่ถูกว่าจ้างมาให้ตามสืบเรื่องของเมียเลา เพราะว่าเลาคิดว่าเมียเลานี่กำลังสิมีชู้ แล้วพ่อใหญ่โมริก็เลยว่าเมียเจ้าน่ะมีชู้อีหลี แล้วก็หยิบหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายขึ้นมาให้เบิ่ง ขณะที่นั่งคุยกันอยู่ก็มีแขกมาที่บ้าน พ่อใหญ่เนจิโร่นี่ก็เลยขอตัวไปรับแขกก่อน หลังจากนั้นพ่อใหญ่โมริเลาก็นอนท่า นอนท่าได้ไปจักคราวหนึ่ง ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น โทรศัพท์ก็ดังอยู่โดนเติบก็บ่มีคนรับ รันก็เลยว่าสงสัยเลาบ่ได้ยินมั้ง หลังจากนั้นพวกโคนันนี่ก็นั่งท่าจนว่าค่ำ ช่วงที่นั่งท่าอยู่นั่นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา แต่ที่มันแปลกก็คือ ดังเทื่อเดียวแล้วก็ดับไป หลังจากที่ท่ามาโดนเติบพ่อใหญ่โมรินี่ก็สูน แล้วก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปตามอยู่เรือนรับรอง ขณะที่พ่อใหญ่โมริกำลังสิย่างไปเรือนรับรอง ก็มาพ้อกับแม่บ้าน แล้วก็เมียของพ่อใหญ่อิจิโร่ที่ชื่อว่ามินาโกะ ก็กลับมาพอดี คุณมินาโกะนี่ก็เลยว่า เจ้าเป็นไผนี่ เข้ามาบ้านนี้ได้จั่งใด โมริก็เลยว่าข้อยเป็นนักสืบที่ผัวเจ้าจ้างมา คุณมินาโกะนี่ก็เลยว่า นักสืบมีธุระอิหยังกับบ้านหลังนี้ แล้วคุณมินาโกะก็เลยให้แม่บ้านนี่ไปตามคุณอิจิโร่มา แล้วคุณมินาโกะก็เลยถามพ่อใหญ่โมริว่า เจ้ามีข้อมูลอิหยังแหน่ ผัวข้อยให้เจ้าเท่าใด เดี๋ยวข้อยให้เป็นสองเท่าเลย ช่วยกลบเกลื่อนเรื่องมีชู้ให้แหน่ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงกรีดของพวกแม่บ้าน ดังมาจากเรือนรับรอง พ่อใหญ่โมริกับโคนันก็เลยพากันฟ้าวแล่นไปเบิ่ง แล้วก็พบกับศพของพ่อใหญ่เนจิโร่ตายอยู่ในเรือนรับรอง โดยสภาพศพก็คือถูกฟัน หลังจากนั้นพ่อใหญ่โมริก็เลยบอกให้รันตามตำรวจ หลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ สารวัตรเมงุเระก็เลยถามคุณมินาโกะว่า ผัวเจ้านี่รำดาบนำบ่ คุณมินาโกะนี่ก็เลยว่า แม่นเลาได้ขั้นสามแล้ว สารวัตรเมงุเระก็เลยว่า โอ้ เข้าขั้นเลยตัวนี้ แล้วสภาพห้องก็คือถูกดาบฟันทั่วห้องมุ่นหมด แล้วสารวัตรก็เลยมาพ้อกับสมุดบันทึกของพ่อใหญ่เนจิโร่ แล้วก็มีรายชื่อของแขกที่พ่อใหญ่เนจิโร่นัดไว้มื้อนี้ รวมพ่อใหญ่โมริแล้วก็มีอยู่สี่คน คนแรกก็คือหมอมาตาโนะเป็นหมอประจำตัวของพ่อใหญ่เนจิโร่ คนที่สองก็คือคุณอาคุสึเป็นปรมาจารย์ด้านการแกะสลัก คนที่สามก็คือคุณซึวะ พอมาถึงโคนันก็เลยว่าพ่อใหญ่เจ้ารำดาบเป็นแม่นบ่ พ่อใหญ่ซึวะก็เลยถามว่าโตฮู้ได้จั่งใด โคนันก็เลยว่า มือเจ้าน่ะมีรอยแผลที่เกิดจากการฝึกรำดาบ พ่อใหญ่โมริก็เลยว่า เจ้าเป็นคนร้ายที่ฆ่าพ่อใหญ่เนจิโร่แม่นบ่ พ่อใหญ่ซึวะนี่ก็เลยว่าข้อยบ่ได้ฆ่าข้อยแค่เอาเงินที่ยืมเลาไปนี่มาคืน นี่เงินก็เตรียมมาแล้ว แล้วรันก็สังเกตเห็นว่ามือที่จับดาบของศพน่ะมันสลับทางกัน แล้วโคนันก็เลยว่า ถึงสิสู้กันแนวใด แต่รอยดาบมันก็หลายโพดเดะนี่ แล้วสารวัตรก็เลยถามพ่อใหญ่อาคุสึว่าแล้วเจ้าล่ะมาเฮ็ดหยัง พ่อใหญ่อาคุสึนี่ก็เลยว่าข้อยก็ยืมเงินพ่อใหญ่อิจิโร่มาคือกัน แล้วก็หาบ่ทันก็เลยว่าสิขอยืดระยะเวลาผ่อนชำระไปก่อน แล้วสารวัตรก็เลยถามพ่อใหญ่โมริว่าแล้วมึงมาเฮ็ดหยังนี่ พ่อใหญ่โมริก็เลยว่าอ๋อผมมารายงานเรื่องที่แม่ใหญ่มินาโกะนี่เลามีชู้ครับ โคนันเลยว่าเป็นนักสืบแต่ว่าเอาเรื่องคนอื่นมาแฉเนี่ยนะ กูเลยอยากสิบ้าตาย คนสุดท้ายก็หมอมาตาโนะ สารวัตรก็เลยถามว่า ช่วงเวลาเกิดเหตุนี่เจ้าอยู่ไสล่ะคุณหมอ คุณหมอนี่ก็อ้ำๆอึ้งๆตอบบ่ได้ แล้วโคนันมันก็เลยได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิง จากตัวของคุณหมอ แล้วมันตรงกับกลิ่นน้ำหอมของคุณมินาโกะ โคนันเลยว่า กลิ่นน้ำหอมของคุณมินาโกะนี่ คือกับของคุณหมอเลยครับ หลังจากนั้นคุณมินาโกะนี่ก็เลยยอมรับว่าเป็นชู้กับหมอฮาตาโนะ แล้วก็อยู่นำกันตอนช่วงที่เกิดเหตุ โคนันมันก็คิดว่าคนร้ายเป็นหนึ่งในสามคนนี่ล่ะ หลังจากนั้นโคนันมันก็มากดฟัง ข้อความเสียงที่ฝากไว้ที่โทรศัพท์ ก็มีข้อความเสียงของหมอฮาตาโนะ แล้วก็ของคุณซึวะ แต่ว่าบ่มีข้อความเสียงของพ่อใหญ่อาคุสึที่ฝากไว้ แต่พ่อใหญ่อาคุสึนี่ เลายืนยันว่าเลาได้ฝากข้อความเสียงไว้อยู่ เลาฝากไว้ว่าห้ามเอาผลงานศิลปะของกูไปขายเด้อ บ่ซั้นกูฆ่ามึงเด้ ผลงานศิลปะที่เลาหมายถึงก็คือรูปปั้นมังกรที่วางโชว์อยู่ในห้องนี่ล่ะ โดยที่เลาเอามาค้ำประกันเงินกู้ พอได้เห็นรูปปั้นแกะสลัก โคนันมันก็เลยถามขึ้นว่า โอ้พ่อใหญ่เจ้าคือโชคดีแท้วะ ห้องนี้ถูกฟันมุ่นหมด แต่ว่ารูปปั้นของเจ้านี่บ่มีรอยขีดข่วนเลย พอได้ยินแบบนั้นพ่อใหญ่โมริก็เลยสันนิษฐานเลยว่าพ่อใหญ่อาคุสึนี่ล่ะที่เป็นคนร้าย แล้วก็สิโยนความผิดไปให้พ่อใหญ่ซึวะ แต่ก็เฮ็ดพลาดอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือวางท่าจับดาบผิด อย่างที่สองก็คือบ่กล้าทำลายผลงานศิลปะของเจ้าของ แล้วโคนันมันก็เลยนึกถึงตอนที่โทรศัพท์ดัง แล้วมันก็ถามคุณอาคุซึว่า ตอนที่เจ้าโทรมามีอิหยังแปลกๆบ่ครับ พ่อใหญ่อาคุซึนี่ก็เลยว่า ตอนโทรมานี่ก็ท่าบักโดนหนึ่งแต่ก็บ่มีผู้รับ แล้วก็สายถูกตัดไป แล้วสารวัตรก็เลยถามคุณมินาโกะว่า ในห้องนี้มีหยังหายอีกบ่ คุณมินาโกะก็เลยว่า ในลิ้นชักน่ะมันมีกุญแจตู้เซฟอยู่ แต่พอเปิดลิ้นชักออกมา ปรากฏว่าบ่มีกุญแจ แต่ว่ากุญแจน่ะมันไปอยู่ลิ้นชักอีกอันหนึ่ง คุณมินาโกะก็เลยว่า ปกติผัวข่อยเลาเอาไว้ช่องนี้เดะ แล้วโคนันก็สังเกตเห็นว่ารอยฟันที่ลิ้นชักน่ะมันบ่ต่อกัน หลังจากนั้นโคนันมันก็ไปขอยืมกล้องโพลารอยด์กับแม่บ้าน แล้วก็มาถ่ายรูปตู้เก็บไว้ แล้วก็เอารูปมาตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอามาเรียงใหม่ พอเรียงเสร็จโคนันมันก็รู้แล้วว่าผู้ใดเป็นคนร้าย หลังจากนั้นโคนันก็ยิงยาสลบไปใส่พ่อใหญ่โมริ แล้วก็เริ่มไขคดีฆาตกรรม แล้วผู้ร้ายตัวจริงก็คือพ่อใหญ่ซึวะเจ้านั่นละ โดยที่พ่อใหญ่ซึวะนี่จงใจวางท่าจับดาบให้ศพผิด เพื่อที่สิให้เราสันนิษฐานผิด แล้วก็รอยดาบที่อยู่ทั่วห้อง ยกเว้นที่รูปปั้นมังกร แล้วก็เฮ็ดเพื่อป้ายความผิดไปให้พ่อใหญ่อาคุสึ พ่อใหญ่ซึวะก็เลยว่า ข้อยหัวกะพ้อกับเลามื้อนี้เดะ แล้วข้อยสิรู้ได้จั่งใดว่ารูปปั้นมังกรอันใดเป็นของเลา โคนันก็เลยว่า เจ้ารู้ตอนที่เจ้ากำลังสิฆ่าพ่อใหญ่เนจิโร่ แล้วพ่อใหญ่อาคุสึก็โทรมาฝากข้อความไว้ แล้วเหตุผลที่ห้องนี้นี่มีรอยฟันทั่วห้องก็เพื่อที่สิเสี่ยงของอย่างหนึ่ง สารวัตรเห็นบ่ครับ รอยที่ลิ้นชักน่ะมันบ่ต่อกัน หลังจากนั้นโคนันก็ให้สารวัตรสลับลิ้นชักตามที่มันบอก แล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นที่ลิ้นชักก็คือชื่อของพ่อใหญ่ซึวะ คาดว่าเป็นข้อความที่พ่อใหญ่เนจิโร่เขียนไว้ก่อนที่สิถูกฆ่า ช่วงที่พ่อใหญ่ซึวะกำลังยากอยู่กับเทปตอบรับ หลังจากนั้นพ่อใหญ่ซึวะก็สลับลิ้นชักเพื่อทำลายหลักฐาน แต่ถ้ามีรอยดาบเฉพาะตู้เนี่ย มันก็สิน่าสงสัย พ่อใหญ่ซึวะนี่ก็เลยฝากรอยดาบไปทั่วห้อง เพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยดาบที่ตู้ลิ้นชัก แล้วพ่อใหญ่ซึวะนี่ก็เลยยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าพ่อใหญ่เนจิโร่ โดยสาเหตุที่ฆ่าก็คือ พ่อใหญ่ซึวะนี่เอาดาบประจำตระกูลมาค้ำประกันเงินกู้ แต่พอเอาเงินกู้นี่มาคืน พ่อใหญ่เนจิโร่นี่ก็เลยบอกว่าดาบนั่นนะข้อยขายไปแล้ว พอได้ยินจั่งซั้นพ่อใหญ่ซึวะก็เลยหยิบดาบที่ในห้อง ฟันไปที่พ่อใหญ่เนจิโร่ตายอย่างอเนจอนาถ หลังจากเว้าจบพ่อใหญ่ซึวะนี่ก็หยิบเอาดาบ พุ่งเข้ามาว่าสิฟันใส่หัวพ่อใหญ่โมริ แต่พ่อใหญ่โมรินี่ก็บ่ได้หลบดาบ พ่อใหญ่ซึวะก็เลยว่า เจ้านี่บ่ได้หลบดาบที่ข้อยฟันลงมา แสดงว่าเจ้านี่ก็มีฝีมือคือกันตั่วนี่ บัดใดแท้พ่อใหญ่โมรินี่เลานอนหลับ ส่วนโคนันนี่หน้าลาอยู่ข้างหลังพู้น เกือบแม่นตายวะพ่อใหญ่โมริ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโคนันในคดีฆาตกรรมนักสะสมของเก่า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ แล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ